นี่คือมิติที่จะพาคุณมาเจอกับชายผู้มีชีวิตอมตะจากสัญญาปีศาจ เรื่องราวของวอเตอร์เบเดเกอร์ ชายผู้มีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวตาย ที่ตัดสินใจเอาวิญญาณแลกกับชีวิตนิรันดร์ The Twilight Zone Escape Clause มิติที่อยู่เหนือการรับรู้ของมนุษย์ มิติที่กว้างใหญ่และไร้ซึ่งกาลเวลา จุดคั่นกลางระหว่างวิทยาศาสตร์และเรื่องงมงาย ในความกลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ กับจุดสูงสุดของความรู้ทั้งปวง นี่คือมิติที่เราเรียกกันว่า The Twilight Zone และคลิปนี้พวกเรา The Parallel จะพาทุกคนมารู้จักกับเรื่องราวของ วอเตอร์ เบเดเกอร์ ชายสุขภาพดี แต่ดันวิตกกังวลกับโรคที่ตัวเองไม่ได้เป็น และแคทวอเดเลอร์ ปีศาจที่เข้ามามอบชีวิตอมตะให้ เพื่อแลกกับวิญญาณของเขา ชายที่ทุกคนเห็นอยู่บนเตียงในสภาพคนป่วยนี่คือ วอเตอร์ เบเดเกอร์ อายุ สี่สิบสี่ ปี คนที่คิดว่าตัวเองอยู่ใกล้กับความตายมากที่สุด เขาจึงได้จ้างหมอคนแล้วคนเล่าให้เข้ามาตรวจสุขภาพ เพื่อวินิจฉัยโรคที่เขาอาจจะเป็น ซึ่งตอนนี้หมอคนล่าสุดที่เพิ่งตรวจอาการเสร็จก็ได้แจ้งผล ไม่ได้แย่เลยครับ ดีด้วยซ้ำ คุณไม่มีไข้ ความดันก็ปกติ การไหลเวียนเลือดก็ปกติ อัตราการเต้นหัวใจก็ปกติ ไม่มีติดเชื้อ คอ หู จมูก ทุกอย่างเคลียร์ แต่ทว่าวอเตอร์กลับไม่เชื่อในสิ่งที่หมอแจ้ง เนื่องจากก่อนหน้านี้เขามีอาการปวดหลังอยู่ แถมยังถามต่อ แล้วอาการปวดหลังของผมล่ะ ไหนจะนอนไม่หลับอีก คุณจะว่ายังไง หมอเลยให้ความเห็นย้ำไปอีกรอบ คุณวอเตอร์ ผมคิดว่าคุณอาจจะคิดไปเอง คุณไม่ได้เป็นอะไรเลย แถมสุขภาพยังดีมากๆอีกด้วย แต่วอเตอร์ก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่หมอบอกอยู่ดี เขาเลยพูดถากถางไปว่า คุณหมอ คุณเรียนหมอมาสี่ปี ต่อด้วยผู้ช่วยแพทย์อีกสี่ ฝึกงานสอง ทำงานสอง แล้วตอนนี้คุณเป็นอะไร นักต้มตุ๋นเหรอ เมื่อเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ เอเทลภรรยาของวอเตอร์จึงเข้ามาห้าม พร้อมกับบอกให้เขาสงบสติอารมณ์หน่อย แต่ตัวของวอเตอร์ก็ยังดื้อไม่หยุด ไม่ต้องคุยกับเขาหรอก เขามันโง่ บอกว่าผมปกติดี สุขภาพแข็งแรง โกหกชัดๆ ผมไม่ได้เป็นหมอผมยังรู้เลยว่าตัวเองป่วย คุณหมอที่ฝืนทนกับคำพูดถากถางของวอเตอร์ไม่ไหว ก็ได้ขอตัวกลับ เอเทลเลยอาสาตามไปส่ง และใช้โอกาสนี้ถามคุณหมอแบบจริงๆจังๆว่า ตกลงแล้วสามีของฉันเป็นอะไรกันแน่ เขาบอกว่าตัวเองป่วยอยู่ตลอดเวลาเลย แต่คุณหมอก็ยังยืนยันคำเดิม คุณผู้หญิง สามีของคุณเป็นคนที่สุขภาพดีมากๆ ไม่ต้องห่วงเขาหรอกครับ คุณเองนั่นแหละ ที่ต้องดูแลตัวเองบ้าง และหมอก็จ่ายวิตามินให้กับเธอ ก่อนจะขอตัวกลับไป ต่อมาวอเตอร์ที่กำลังนอนพักอยู่ ก็ได้บอกให้เอเทลปิดหน้าต่างให้หน่อย เพราะอากาศมันเริ่มเย็นแล้ว พลางบ่นเชิงประชดประชันว่า ผมรู้นะว่าคุณอยากให้ผมตาย ถึงเปิดหน้าต่างทิ้งไว้แบบนั้น เอเทลเธอเลยสวนกลับไป จะเป็นแบบนั้นได้ยังไง คุณหมอเขาแค่ต้องการให้คุณรับอากาศบริสุทธิ์บ้างก็เท่านั้น แต่ตัวของวอเตอร์ที่บังเอิญเห็นซองยาในมือของเธอ เขาจึงแย่งมันมาดู แล้วก็โวยวายอย่างอารมณ์เสียว่า เจ้านักต้มตุ๋นนั่นมาตรวจแค่ ยี่สิบ นาที แล้วยังโกหกผม กะปล่อยให้ผมตาย แต่ดันให้วิตามินคุณเนี่ยนะ เอเทลที่เห็นว่าสามีของเธอเริ่มโวยวายอีกแล้ว จึงพยายามกล่อมให้วอเตอร์หลับ เพื่อไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน แต่เขากลับปฏิเสธทันที แถมยังบ่นกลับด้วยว่า จะให้ผมนอนเหรอ คนจะตายเนี่ยนะ ทำไมคนเราไม่มีอายุสักพันปีกันนะ และเขาก็ไล่เอเทลให้ออกห้องไป ซึ่งขณะที่วอเตอร์กำลังพักผ่อนอยู่นั้น ก็ได้มีชายในชุดสูทปริศนา ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา และพูดว่า คุณวอเตอร์ ผมนะแฟนพันธุ์แท้คุณนะ วอเตอร์สะดุ้งดีดตัวขึ้นนั่งและอุทาน คุณเป็นใครอ่ะ ชายคนนั้นตอบแบบขี้เล่นว่า แคทวอเดอร์เลอร์ คือชื่อของผมครับ อย่างน้อยๆก็เป็นชื่อที่ใช้ในเดือนนี้ แต่เท่ดีจัง แคทวอเดอร์เลอร์ วอเตอร์ลุกขึ้นแล้วพยายามเดินไปเช็คหน้าต่าง ที่ชายคนนี้น่าจะใช้เป็นช่องทางในการเข้ามา แต่มันกลับล็อกอยู่ วอเตอร์จึงถาม คุณเข้ามาได้ยังไง แคทวอเดอร์เลอร์ตอบ ผมอยู่ที่นี่เสมอแหละ ว่าแต่คุณวอเตอร์ คุณดูเหมือนคนที่ชอบต่อรองนะ มีอะไรที่คุณอยากจะได้หรือเปล่า และเรามาทำสัญญากัน วอเตอร์ที่เหมือนจะสนใจในข้อเสนอนี้ เลยได้ถามกลับ แล้วมันต้องแลกกับอะไรล่ะ สิ่งที่เท่าเทียมกับความต้องการของผม แคทวอเดอร์เลอร์ตอบ โหโหโห ผมมองคุณไม่ผิดจริงๆ แค่อย่างเดียวเลยครับคุณวอเตอร์ หนึ่งสิ่งที่เล็กมากๆ ผมให้คุณได้หมดเลยนะเพื่อแลกกับมัน แม้กระทั่งสิ่งที่คนอื่นๆเรียกกันว่าอมตะ เอาไปสักพันปีเป็นไง ห้าพันปี หรือหนึ่งหมื่นปีไปเลย วอเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มขึ้นมา แล้วถามย้ำถึงสิ่งที่ต้องแลก คุณยังไม่ได้บอกผมเลยนะว่าต้องแลกกับอะไร แคทวอเดอร์เลอร์ครุ่นคิด แล้วบอกตรงๆว่า อ๋อ ก็วิญญาณของคุณไงล่ะ วอเตอร์ก็รู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่แคทวอเดอร์เลอร์ต้องการจะสื่อคืออะไร เลยพูดไปด้วยรอยยิ้มว่า คุณคือปีศาจสินะ แต่แคทวอเดอร์เลอร์ก็ยังคงโน้มน้าวต่อไป สนใจไหมล่ะครับ วิญญาณหลังความตายแลกกับชีวิตนิรันดร์จะไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้ ตลอด ตลอดไป คนตายก็ไม่จำเป็นต้องใช้วิญญาณหรอกใช่ไหม วอเทอร์คิดและยิ้มออกมาอย่างเห็นได้ชัด แคทวอเดอร์เลอร์จึงบอกเงื่อนไขของสัญญาให้กับวอเทอร์ ต่อไปนี้คุณจะมีชีวิตที่เป็นอมตะ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ตาย ตลอดไป แต่สัญญานี้จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อคุณเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิต หรือไม่ก็ยอมเรียกผมมารับวิญญาณคุณไป ตกลงไหม คุณวอเทอร์ วอเทอร์ที่โดนกิเลสครอบงำ สนใจแต่ชีวิตอมตะ ก็ตอบตกลงทำสัญญากับปีศาจในที่สุด ตามมาด้วยเสียงหัวเราะชอบใจของแคทวอเดอร์เลอร์ ก่อนที่ตัวของเขาจะหายไป เมื่อทำสัญญาเสร็จ วอเทอร์จึงได้ลองพิสูจน์ ด้วยการเอามือเปล่าๆ ไปจับฮีเตอร์ที่กำลังทำงานอยู่ นานซะจนควันขโมง แต่เขากลับไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดเลย วอเทอร์หัวเราะออกมาดังลั่น พอรู้ว่าสัญญานี้คือของจริง และเขาไม่จำเป็นต้องกินยารักษาอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้น วอเทอร์ก็ยังคงท้าทายความตายต่อไป เขาเดินทางไปยังสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วเมื่อรถไฟเคลื่อนผ่านมา เขาก็กระโดดลงไปทันที เสียงกรีดร้อง ความวุ่นวายเกิดขึ้นไปทั่วสถานี แต่มันกลับทำอะไรวอเทอร์ไม่ได้เลย และเขาก็ยังคงทำมันต่อไปอีกหลายๆ ครั้ง จนต่อมาวอเทอร์ที่กำลังทำเรื่องเบิกค่าประกันกับนายหน้าอยู่นั้น ก็หงุดหงิดกับประกันที่จ่ายให้เขาแค่พันดอลลาร์ เนื่องจากตัวเขามองว่ามันน้อยเกินไป บวกกับทางทนายที่อธิบายไปว่า มันสมเหตุผลแล้วครับ ร่างกายของคุณไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย เมื่อเทียบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ก่อนที่วอเทอร์จะหัวเสีย ไล่นายหน้าให้กลับไป แล้วเชิญนายหน้าประกันอีกบริษัทหนึ่งเข้ามาแทน ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ คือการหลอกเคลมประกันนั่นเอง พอจบเรื่องประกันแล้ว วอเทอร์ก็นั่งบ่นกับเอเทลอย่างหัวเสียว่า อุบัติเหตุตั้ง สิบสี่ ครั้ง คุณรู้ไหมว่าผมจะรู้สึกยังไง แรกๆมันก็ตื่นเต้นนะ แต่ตอนนี้มันดันน่าเบื่อ เธอก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเท่าไหร่นะ เลยตอบไปอย่างนัยๆว่า วอเทอร์ คุณควรเลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะ มันอันตรายมาก แต่วอเทอร์กลับไม่ได้ฟังเธอเลย เอาแต่บ่นพึมพำต่อไป ผมคิดว่าเขาต้องโกงผมแน่ๆ ไอ้ความเป็นอมตะเนี่ย มันน่าเบื่อซะไม่มี อย่างน้อยๆ เมื่อก่อนที่ผมยังกังวลเรื่องสุขภาพ มันก็ยังมีความตื่นเต้นกว่านี้ ยังไม่ทันจะพูดจบ จู่ๆวอเทอร์ก็ดิ่งเข้าไปยังห้องน้ำ เปิดตู้เก็บยา แล้วหยิบไอโอดีน แอลกอฮอล์ล้างแผล แล้วก็แอมโมเนีย เข้ามาผสมกันลงในแก้ว โดยที่มีเอเทลอยู่ข้างๆอย่างไม่รู้อิโนอิเนอะไร จากนั้นวอเทอร์ก็กระดกมันจนหมดแก้ว เอเทลที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนแทบจะเป็นลม ส่วนวอเทอร์ก็กลับร้องอ้า ออกมาอย่างสดชื่น พร้อมบ่นไปด้วยว่า เนี่ยไง ผมเพิ่งจะดื่มยาที่แรงจนล้มคนได้ถึง สิบสอง คนเลยนะ แต่ทำไมมันกลับมีรสชาติเหมือนน้ำมะนาวซะงั้น เอเทลที่หมดความอดทนกับพฤติกรรมแบบนี้แล้ว จึงได้ถามกับวอเทอร์ตรงๆว่า มันเกิดบ้าอะไรขึ้น วอเทอร์ตอบ ก็ผมเป็นอมตะไง คงกระพัน ได้พลังมาจากสัญญากับปีศาจที่ชื่อแคทวอเดอร์เพื่อแลกกับวิญญาณของผม คุณก็เห็นแล้วนี่ว่าเป็นยังไง รถไฟ รถบัส ไฟไหม้ ก็เอาผมไม่ลง แล้วผมก็เพิ่งกินยาพิษมานะ กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เธอได้แต่อึ้ง ส่วนวอเทอร์ก็ครุ่นคิดบางอย่างแล้วบอกเธอว่า รู้อะไรไหม มีอยู่หนึ่งสิ่งนะที่ผมยังไม่เคยลอง ตกจากที่สูงไง สิบสี่ชั้นจากที่นี่ ทันใดนั้นตัวเขาก็พุ่งขึ้นด่านฟ้าทันที โดยที่มีเอเทลคอยห้ามอยู่ คอยขัดขวางอยู่ตลอดทาง แต่ตัวเขากลับไม่ลดละความพยายามที่จะกระโดดลงไป ทั้งคู่ดึงดันกันไปมา แล้วก็กลับกลายเป็นเอเทลที่พลัดตกลงไปแทน ทำให้ทุกคนทั่วทั้งหอพักตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องของเธอ มีเพียงแค่วอเทอร์เท่านั้นที่ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรกับเรื่องนี้เลย ความเบื่อหน่ายได้กัดกินเขาลึกจนถึงความรู้สึก แถมในขณะนั้นวอเทอร์ก็ยังคงคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาได้อีกต่างหาก เขากลับไปที่ห้อง แล้วกดโทรศัพท์สายตรงไปยังสถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความและมอบตัวในโทษฐานฆาตกรรมภรรยา เพื่อหวังว่าตัวเขานั้นจะได้รับโทษประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า เพราะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาบ้าง เมื่อเวลาผ่านไป วอเทอร์ก็ได้ถูกคุมขังเพื่อรอวันพิพากษา และก็ได้คูเปอร์ ทนายฝีมือดีที่เข้ามาช่วยเหลือ ขอให้วอเทอร์ยื่นอุทธรณ์หรือให้การเพื่อเปลี่ยนรูปคดีให้กลายเป็นอุบัติเหตุแทน ซึ่งนั่นจะทำให้โทษที่เขาได้รับน้อยลง แต่วอเทอร์กลับปฏิเสธทนายด้วยหน้าตายิ้มแย้ม แม้เขาจะเตือนแล้วก็ตาม คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะโดนอะไร ถ้าในข้อหาฆาตกรรมมันคือเก้าอี้ไฟฟ้านะคุณวอเทอร์ วอเทอร์ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่ทนายบอกเลย กลับกันเขายิ้มด้วยความพอใจเข้าไปอีก พร้อมกับบอกลาทนายและเดินกลับห้องขังไป และเมื่อถึงเวลาตัดสินโทษ ผู้พิพากษาก็ได้แจ้งผลการตัดสินให้ทุกคนทราบว่า คุณวอเทอร์เบเดเกอร์ คุณถูกพิพากษาในข้อหาฆาตกรรมภรรยาของคุณ และโทษที่คุณจะได้รับก็คือ จำคุกตลอดชีวิต ทางฝั่งทนายก็ต่างดีใจที่ผลการตัดสินไม่ได้รุนแรงถึงขั้นประหาร กลับกัน วอเทอร์แสดงสีหน้าสิ้นหวังอย่างเห็นได้ชัด เพราะเขารู้ดีว่าต่อจากนี้ชีวิตนิรันดร์ของเขาต้องอยู่แต่ในคุกไร้อิสรภาพ จนเวลาผ่านไป วอเทอร์ได้ชดใช้กรรมในความผิดที่เขาก่อ ในแต่ละวันที่น่าเบื่อหน่าย เขาเอาแต่ยืนเหม่อกอดกรงขัง ปล่อยให้เวลาชีวิตผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ จนสุดท้ายก็มีความคิดว่าอยากจะตุยๆไปซะ และทันใดนั้น วอเทอร์ก็ได้ยินเสียงอันคุ้นเคยพูดขึ้นมาว่า โฮโฮโฮ ไหนว่าจะอยู่ไปอีกร้อยปี พันปี หนึ่งหมื่นปีล่ะคุณวอเตอร์ ตามมาด้วยเสียงหัวเราะซ้ำไปมา ก่อนที่ร่างของแคทวอเดอร์จะค่อยๆปรากฏขึ้น คุณวอเตอร์ คุณยังจำเงื่อนไขของสัญญาได้ไหม แคทวอเดอร์ถาม วอเตอร์พยักหน้าเบาๆอย่างเต็มใจ ยอมรับเงื่อนไขที่จะทำให้เขาไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานกับการกักขังนี้ แคทวอเดอร์เลยพูดกับวอเตอร์ว่า ผมคิดว่าคุณเหมือนคนที่กำลังจะหัวใจวายตายนะ ไม่นานหลังจากพูดจบ วอเตอร์ก็ล้มลงกับพื้นทันที ซึ่งนั่นหมายถึงความตายของเขานั่นเอง ชีวิตที่ควรจะดำเนินไปตามธรรมชาติ กลับถูกปีศาจยั่วยุให้สับสน เบื้องหลังความตายของเขา กลับต้องกลายเป็นแค่ความว่างเปล่า ใน The Twilight Zone เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตอนที่ หก ของซีรีส์ The Twilight Zone ในชื่อตอน Escape Clause ซึ่งมีคอนเซปต์ของตอนคือ ชีวิตอมตะจากสัญญาปีศาจครับ เป็นเรื่องราวของ วอเตอร์ เบเดเกอร์ ชายผู้วิตกกังวลเกี่ยวกับโรคที่เขาอาจจะเป็น ทั้งๆที่หมอวินิจฉัยแล้วว่าสุขภาพดีนะ แต่ตัววอเตอร์กลับไม่เชื่อครับ แล้วคิดไปต่างๆนานาว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ จนได้เจอกับแคทวอเดอร์เลอร์ ปีศาจที่ยื่นชีวิตอมตะให้กับวอเตอร์ ซึ่งสัญญานี้มีเงื่อนไขแค่ข้อเดียวครับ คือเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจว่าจะตายแล้ว วอเตอร์ต้องมอบวิญญาณให้กับแคทวอเดอร์เลอร์ ทำให้หลังจากนั้น วอเตอร์จะสามารถมีชีวิตได้ชั่วนิรันดร์ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ตาย แต่ด้วยความเด๋อของวอเตอร์ ก็ดันทำให้ตัวเองติดคุกตลอดชีวิต แทนที่จะใช้ชีวิตข้างนอกอย่างสบายๆชิลๆ กลับต้องมาทนทุกข์ทรมานในกรงขังตลอดไป จนสุดท้ายก็ต้องยอมมอบวิญญาณให้กับแคทวอเดอร์เลอร์ ตลกร้ายใช่ไหมล่ะครับตอนนี้ แม้มันจะน่าสงสาร แต่ผมกลับไม่เอาใจช่วยเจ้าวอเตอร์เลย มันวอนเองอะแทนที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ก็ดันหาเรื่องลองนู่นลองนี่ อยากจะท้าทายอะไรขนาดนั้น แล้วตัวของปีศาจที่เข้ามาทำสัญญา ทั้งบท การแสดง มันดึงดูดนะครับ ตอนที่ผมดูนี่คือว้าวเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนยมทูตในตอนสอง รวมกับเฮนรี่ในตอนสาม มีข้อเสนอดีๆมาให้นะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับตัวสัญญาหรือตัวเงื่อนไขเลย ปล่อยให้ผู้ทำสัญญาใช้ชีวิตในแบบตัวเองไป สุดท้ายไม่ช้าก็เร็ว ยังไงปีศาจก็จะได้รับวิญญาณของผู้ทำสัญญาไปอยู่ดี นี่แหละครับ การวางตัวของ Powerful Being ตัวตนผู้มีพลังดั่งพระเจ้า ที่มองมนุษย์เป็นแค่หนูในกรง ผมขอให้คะแนนความชอบอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ ชอบมาก แต่ทนความเด๋อของวอเตอร์มันไม่ไหว สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามครับ เพื่อในอาทิตย์หน้าเราจะได้พบกับแดนสนธยาอีก สำหรับคลิปนี้พวกเรา The Parallel ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ
Thank you, and good night.